ดันแบรนด์ให้ปัง ดิจิทัลให้ปังในงานใหญ่แห่งปีสำหรับ SME ไทย เปิดจองบูธแล้ววันนี้ในงาน Digital SME Conference Thailand 2025 วันที่ 22 สิงหาคม 2568 ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 หากคุณคือเจ้าของธุรกิจแบรนด์แฟรนไชส์สินค้าบริการที่ตอบโจทย์ผู้ประกอบการยุคดิจิทัล tech MarTech ฟินเทค แพลตฟอร์ม ซอฟต์แวร์ สตาร์ทอัพที่ต้องการโชว์นวัตกรรม รวมกลุ่มเป้าหมายคุณภาพ ผู้ประกอบการ SME สตาร์ทอัพ นักลงทุน นักการตลาด และเจ้าของธุรกิจจริง งานเน้นดิจิทัล คนที่มางานเท่ากับกลุ่มที่พร้อมจ่าย พร้อมใช้เครื่องมือ และกำลังมองหา solution ที่คุณมี โอกาสสร้าง connection เพิ่มยอดขาย เปิดตัวสินค้าใหม่ พร้อมสัมมนาให้ความรู้จาก speaker ชั้นนำ กิจกรรมบนเวทีที่ดึงคนเข้าสู่บูธอย่างต่อเนื่อง สนใจจองบูธโทร 0816438595 หรือ add LINE @tfca.